สำหรับวัตถุดิบหลักๆนะคะ กระทงมะละกอวันนี้ก็จะมีนี่ค่ะมะละกอต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ ไม้ จิ้มฟันก็ได้นะคะ มีดสองคมกรรไกรแล้วก็ดอกไม้สำหรับตกแต่งค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปตัดใบตองเนาะ เริ่มจากการฝานมะละกอนะคะ ใช้มีดสองคม ทางนี้ก็ได้ มือเบาๆนะคะ มือเบาๆบางๆ น้ำหนักมือสม่ำเสมอกันนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมามะละกอที่เราฝานไว้เนาะ มันก็ทำได้หลายลายค่ะ ถ้าเราจะโชว์ลายด้านเปลือกแล้วก็ ด้านซ้ายมือเอาลงข้างล่าง ด้านขวามือเอาขึ้นข้างบน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันได้หลายลาย เพื่อนๆ จะหงายหรือจะคว่ำอย่างนี้ก็ได้ เราทำให้ตรงปลายมันแหลมๆนิดนึง ชิดๆกันนิดนึง แล้วก็ตัดส่วนเกินออก ประมาณนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ เราเสียบเผื่อไว้ก่อนเสียบยาวๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเหลือเราก็เอาเสียบดอกไม้ไม่ต้องหักหลายที่หลายครั้ง นี่ค่ะ ซ้ายลงล่างขวาขึ้นบน ซ้ายลงล่างขวาขึ้นบน ตรงๆ ซ้ายลงล่างขวาขึ้นบนนะคะ นะคะ แล้วก็ตัด ซ้ายลงล่างขวาขึ้นบน คือความรู้สึกว่าพี่ตาว่ามันง่ายกว่าเราใช้ใบตองสำหรับผู้ที่ไม่ถนัดงานใบตองนะไม่ต้องพับยาก มะละกอก็แถวริมรั้วแถวบ้านถูกๆไม่ได้ซื้อด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หมายถึงว่ามันจะแหลมเราค่อยตัดหรือว่าเราจะเอาดอกไม้มาเสียบก็ได้นะคะเดี๋ยวสำหรับชั้นบนจะทำเหมือนดอกกุหลาบนะคะก็เอาเหมือนเดิมเราจะมาม้วน แต่ก็จะม้วนกลมๆทำเหมือน ดอกกุหลาบ เราม้วนเข้าไป ม้วนม้วน จับหัวจับท้าย จับม้วนๆเข้านิดนึง เงี้ย ทำม้วนเหมือนดอกกุหลาบแล้วก็เอา ไม้จิ้มฟันหรือว่านี่ค่ะเอาไม้ มากัดไว้แทงไว้แทงเข้าไป ให้มันแน่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หัก ไป เดี๋ยวเราไปวางไว้ก่อนว่าจะใช้กี่ดอก นี่นะคะ ม้วนม้วน ม้วนกลมๆเฉยๆค่ะม้วนธรรมดากลมๆ ฐานไม่เท่ากันแล้วก็ตัดแต่ง เดี๋ยวค่อยเสียบไม้อีกทีหนึ่ง ม้วนเข้ากลมๆ นี่ไงค่ะ ง่ายๆเนาะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้ ค่ะ ค่ะเข็มกัด นี่ก็ได้แล้ว3ดอก เสียบไม้ให้แน่น นี่นะคะ ในส่วนของตัวนี้เราก็ ใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วกระทงอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกลายหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะทำตามก็สามารถทำได้ง่ายค่ะ สามารถเอาไปทำเป็นไอเดียได้เลย ตรงนี้เราก็เอาดอกไม้มาประดับตกแต่งก็ได้นะคะ